ป่าแถวบ้านผมน่ะ มีเรื่องเล่าขานกันมานาน ว่ามีนางไม้ดุร้ายสิงอยู่ ใครพลัดหลงเข้าไป มักจะไม่ได้กลับออกมา ผมเองก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งวันนั้น ผมหลงเข้าไปในป่าลึก ขณะที่ตามหาของป่าอยู่ อากาศเริ่มเย็นยะเยือก ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา สักพักก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงหวานใส ราวกับเสียงกระซิบ เข้ามาสิ เข้ามาเล่นด้วยกัน ผมเดินตามเสียงนั้นไปอย่างไม่รู้ตัว จนกระทั่งเห็นหญิงสาวสวย ผมยาว สวมชุดขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอส่งยิ้มให้ผม มาสิ มาอยู่กับเราที่นี่ ผมกำลังจะเดินเข้าไป แต่จู่ๆก็รู้สึกตัว เหมือนมีอะไรมาดึงสติ ผมมองไปที่มือของเธอ มันไม่ใช่ผิวของคน แต่เป็นเปลือกไม้แห้งกร้าน ผมรีบวิ่งหนีสุดชีวิต ได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังมา หนีไป หนีไปให้พ้น แต่สักวันแกต้องกลับมา ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยเข้าป่าลึกอีกเลย และรู้แล้วว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว